เด็กสองคนนี้แทบจะไม่ต่างกันเลย แต่อีกนัยหนึ่งก็ต่างกันราวกับด้านหน้าและหลัง คำพูดที่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกลับจนไม่อาจมีใครเข้าใจได้ แต่ว่าไม่ใช่กับผู้หญิงคนนี้ เธอผู้นี้อยู่ร่วมกับชายหนุ่มมานานมาก นานจนแม้ไม่ต้องพูดกันก็เข้าใจกันได้ เพราะงั้นคำพูดที่ดูเหมือนไร้ความหมายสองประโยคนี้เธอจึงเข้าใจได้ไม่ยาก แล้วถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับห้าคนที่เหลือ ไม่สิหกคนสินะ ท่านพี่คิดว่าใครดีที่สุด คำถามคราวนี้ชายหนุ่มไม่ต้องคิดเลยแม้แต่น้อย ทุกคนล้วนแตกต่าง แต่ถ้าให้ข้าพูดแล้วก็ เด็กหัวขาวนั่นดีที่สุด พอได้ยินแบบนั้นหญิงสาวก็หัวเราะออกมาอย่างร่าเริง ราวกับท่าทีเย็นชาเมื่อครู่นี้ไม่เคยเกิดขึ้น แม้คำพูดของชายหนุ่มนั้นจะไม่ได้มีความหมายที่ผิดแปลก แต่สำหรับเธอนั้นเข้าใจได้เป็นอย่างดีถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ของคำพูดนั้น ไม่ใช่เด็กคนนั้นคล้ายท่านพี่ไมคีร่างั้นหรือ พอโดนจับจุดเข้าให้ชายหนุ่มก็หัวเราะออกมาเบาๆ จากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เบาราวกับกระซิบว่า นั่นสิ มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ จากนั้นบ้านหลังน้อยก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจากคนทั้งสอง ย้อนกลับไปด้านของชิงูเระที่เวลานี้เนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดที่ย้อมจนชุดมือใหม่กลายเป็นสีแดงฉาน นอกจากนั้นที่ข้างๆของหญิงสาวยังมีกองเนื้อ หรือจะเรียกว่าเศษเนื้อก็ยังได้ เพราะเนื้อแต่ละชิ้นนั้นไม่ได้มีความเท่ากันเลย บางชิ้นก็เป็นแผ่นบาง บางชิ้นก็เป็นก้อน แต่บางชิ้นก็เป็นแค่เศษๆ ทว่าที่ข้างๆกันนั้นก็ยังมีส่วนที่ดูดีอยู่เหมือนกัน หนังสัตว์กองหนึ่งถูกพับอย่างเรียบร้อยอยู่ที่ข้างๆกองเนื้อไม่มากนัก แต่สภาพของมันกับกองเนื้อนั้นดูต่างกันราวกับไม่ใช่ฝีมือของคนคนเดียวกัน ชิงูเระที่เวลานี้เปลี่ยนศพของเจ้าหมูป่าให้กลายเป็นซากได้สำเร็จ ก็หยิบเอาหนังที่พับเอาไว้อย่างดีใส่กระเป๋าคาดเอว ที่เวลานี้ชุ่มไปด้วยเลือดของเจ้าหมูป่า ส่วนเศษเนื้อนั้นก็เลือกเอาแต่ส่วนดีๆเก็บลงในกล่องใบเล็กๆใบหนึ่งที่สามารถบรรจุของได้มากกว่าที่เห็นหลายสิบเท่าเลยทีเดียว ดูท่าจะเก็บได้ไม่หมดแฮะ ชิงูเระบ่นออกมาเบาๆหลังจากเก็บของทุกอย่างลงกระเป๋าเรียบร้อย แต่ก็ยังมีของบางอย่างที่ไม่สามารถเก็บเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นเลือดที่นองพื้นอยู่ หรือจะเป็นกระดูกที่กองเอาไว้ และสุดท้ายก็เศษเนื้อที่ถูกคัดออกมานั่นเอง เมื่อรู้ว่าไม่สามารถเก็บของทุกอย่างได้หมด ชิงูเระก็ต้องถอนหายใจออกมาเบาๆด้วยความเหนื่อย จากนั้นก็รีบเดินทางกลับเข้าเมืองอีกครั้ง และจุดหมายของเธอก็คือร้านตัดเสื้อของบาบิลอนนั่นเอง ทันทีที่เธอก้าวเท้าเข้าไปในเมือง เธอก็ตกเป็นเป้าสายตาของคนทั้งเมืองทันที เนื่องจากตัวเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือด แถมยังมีดาบเล่มงามที่เวลานี้เปื้อนคราบเลือด จนเธอกลัวเหลือเกินว่ามันจะเป็นสนิม และสุดท้ายก็คือกลิ่นคาวเลือดที่ทำเอาเธอแทบจะทนไม่ไหว จากนั้นก็ความรู้สึกแย่ๆทั่วไป หลังจากเข้ามาในเมือง เธอก็ตรงไปยังเป้าหมายหลักของเธอทันที เพราะเธออายสายตาของคนที่มองมาด้วยความสงสัย และยังรู้สึกแย่กับกลิ่นและสัมผัสที่เธอได้รับจากเลือดที่ชุ่มร่างของเธออยู่ ทำให้เธอต้องรีบไปที่ร้านของบาบิลอนโดยด่วน กริ๊งกริ๊ง เสียงกระดิ่งที่ติดอยู่ที่ประตูดังขึ้นมาเบาๆ หากแต่เสียงที่ดังขึ้นนั้น ยังไม่ดังพอที่จะเรียกให้เจ้าของร้านกลับจากนิทราที่แสนสุข ทำให้ชิงูเระต้องทำหน้าที่เดิมของเธออีกครั้ง บาบิลอน บาบิลอนจ๊ะ เวลานี้เธอยังไม่กล้าเขย่าตัวของบาบิลอนเหมือนตอนที่เข้ามาครั้งแรก เนื่องจากตัวเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือด ทำให้ไม่สามารถจับต้องร่างกายของบาบิลอนได้ เพราะกลัวว่าชุดที่เธอสวมใส่จะเปื้อนเลือดนั่นเอง แต่เพราะแบบนี้เองที่ทำให้ชิงูเระต้องยืนเรียกบาบิลอนอยู่นานสองนาน จนทนไม่ไหวเลยใช้ฝักดาบจิ้มไปที่หน้าของบาบิลอนเบาๆ อืม เสียงครางดังออกมาเบาๆ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ายังไม่อยากตื่น ทำให้เธอต้องเพิ่มแรงเข้าไปอีก ไม่เอาน่า ราสเบอร์รี่ มันจั๊กจี้นะ ทว่าพอเธอใส่แรงเข้าไปอีก บาบิลอนก็ดันละเมอชื่อของใครก็ไม่รู้ออกมา ชิงูเระเลยไม่รู้ว่าจะใส่แรงเข้าไปอีกดี หรือว่าจะปล่อยเอาไว้ก่อนดี แต่แล้วก่อนที่เธอจะได้ตัดสินใจทำอะไรต่อ ก็มีเสียงดังออกมาจากหลังร้าน บาบิลอนมีลูกค้ามา เฮ้อ เธอทำอะไรเพื่อนของฉัน เสียงหวีดร้องที่ดังจนทำให้บาบิลอนต้องสะดุ้งตื่น ส่วนชิงูเระนั้นตกใจจนทำดาบหลุดมือเลยทีเดียว เจ้าของเสียงนั้นวิ่งเข้ามาผลักร่างของชิงูเระออกไป แล้วใช้ร่างของตัวเองขวางบาบิลอนเอาไว้ทันที ราวกับว่ากำลังปกป้องบาบิลอนจากอะไรสักอย่าง ส่วนมือก็หยิบเอามีดทำครัวที่อยู่ข้างเอวขึ้นมาจ่อใบหน้าของชิงูเระทันที และเพราะเสียงร้องนี้เองทำให้บาบิลอนต้องตาตื่นทันที ส่วนภาพที่เธอเห็นก็คือภาพของหญิงสาวคนหนึ่งถือมีดทำครัวเล่มหนึ่งชี้มายังเธอกับภาพของบาบิลอนที่หันไปหาราวกับกำลังตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เธอเป็นใครแล้วต้องการอะไร น้ำเสียงเย็นๆที่ดังขึ้นมานั้นแสดงความเป็นศัตรูขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ชิงูเระต้องรีบอธิบายให้เธอฟังว่า เธอไม่ใช่คนร้ายแต่ก็ติดตรงที่เวลานี้ เสื้อผ้าของเธอมีแต่เลือด ทำให้สภาพของเธอดูเหมือนไม่เป็นมิตรแม้แต่น้อย อะ นั่นคุณชิงูเระใช่ไหมคะ ราสเบอร์รี่ เธอไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะ เก็บมีดก่อนเถอะ หลังจากบาบิลอนตั้งสติได้แล้ว เธอก็เห็นว่าใครเป็นใคร จากนั้นก็หันไปสั่งให้คนที่ชื่อว่าราสเบอร์รี่เก็บมีดทันที ราสเบอร์รี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดอาการลังเลเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นแววตาที่จริงจังของบาบิลอน เธอก็เข้าใจและยอมเก็บมีดตามที่เธอสั่ง แต่กระนั้นเธอก็ยังไม่ค่อยวางใจชิงูเระเท่าไหร่ ดูจากแววตาที่ส่งมาให้นั้นแสดงออกถึงความไม่พอใจเป็นอย่างมาก ทำเอาชิงูเระต้องยิ้มแห้งๆด้วยความไม่เข้าใจ ราสเบอร์รี่ นี่ไงคะคุณชิงุเระที่บาบิลอนบอก เธอคนนี้แหละที่เอาหนังสัตว์มาขายให้บาบิลอน บาบิลอนที่เริ่มเห็นท่าไม่ดีเลยรีบอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ราสเบอร์รี่ฟังทันที ทันทีที่ราสเบอร์รี่ได้ยิน เธอก็หันกลับไปมองชิงุเระทันที จากนั้นก็มองตั้งแต่หัวจรดเท้าราวกับคุณพ่อที่มองดูว่าที่ลูกเขย เธอชื่อว่าอะไรนะ คำถามแปลกที่ถูกส่งออกมานั้นทำให้ชิงุเระแปลกใจเล็กน้อย ก็ในเมื่อบาบิลอนแนะนำเธอให้ฟังแล้ว ทำไมยังต้องบอกอีก เพียงแต่เมื่อเธอฟังดูดีๆแล้วน้ำเสียงของราสเบอร์รี่นั้น ดูจะดีกว่าตอนแรกอยู่มากเลยยอมตอบกลับไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ ฉันชื่อชิงุเระค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ราสเบอร์รี่ แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณราสเบอร์รี่ วันนี้ฉันเอาหนังของเจ้าหมูป่ามาขายค่ะ คำตอบที่ได้รับนั้นทำให้ราสเบอร์รี่แปลกใจเล็กน้อย แต่เธอก็ยังมองไม่เห็นความผิดปกติจากตัวของชิงุเระเลยแม้แต่น้อย แล้วเมื่อครู่เธอหยิบดาบขึ้นมาคิดจะทำอะไร ที่เธอยังไม่ไว้วางใจชิงุเระนั้นก็เพราะตอนที่เธอเดินเข้ามานั้น เธอเห็นว่าชิงุเระกำลังจะทำอะไรสักอย่างโดยใช้ดาบ แต่เธอก็ไม่ได้สังเกตว่าชิงุเระนั้นไม่ได้ชักดาบออกจากฝัก แต่เพราะเห็นแบบนี้เธอก็เลยคิดว่าชิงุเระคิดจะใช้ดาบทำร้ายเพื่อนของเธอเลยต้องป้องกันตัวเอาไว้ก่อน เอ่อ จริงๆแล้วฉันเข้ามาก็เห็นบาบิลอนหลับอยู่นะคะเลยคิดจะปลุก โดยใช้ดาบเนี่ยนะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะให้ถูกต้องก็คือใช้ฝักดาบ ถึงตอนนี้ชิงุเระก็รู้แล้วว่าราสเบอร์รี่นั้นต้องการอะไร ถึงแม้เธอจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเกมเท่าไหร่ แต่เธอก็รู้ดีเรื่องความรู้สึกของคน อย่างน้อยก็ความเป็นห่วงและความรักละนะ แล้วทำไมไม่เรียกล่ะคะ แต่ดูเหมือนเธอยังจะไม่ยอมแพ้ เธอยังคงถามคำถามต่อไปราวกับทำการสอบปากคำก็ว่าได้ ก็บาบิลอนขี้เซานะสิคะ ฉันเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่น พอได้ยินแบบนี้ราสเบอร์รี่ก็พยักหน้าเบาๆ เป็นอันว่าเธอเข้าใจได้เลยแหละ แล้วทำไมไม่ใช้มือปลุก และเธอก็ถามเรื่องที่เป็นจุดอ่อนมากที่สุด ถ้าหากสิ่งที่ชิงุเระพูดออกมาเป็นเรื่องโกหกแล้วก็ เธอก็จะจับได้ทันที ชิงุเระที่โดนถามคำถามแบบนี้ก็ยิ้มออกมาบางๆ แล้วก็ยกมือทั้งสองข้างโชว์ให้ราสเบอร์รี่ดู ก็มันเปื้อนเลือดขนาดนี้ ถ้าฉันใช้มือปลุก ชุดของบาบิลอนก็เปื้อนกันหมดนะสิคะ สำหรับคำถามที่ชิงุเระตอบกลับ เธอก็จงใจพูดด้วยน้ำเสียงหวาน ที่แม้แต่ผู้หญิงด้วยกันยังหวั่นๆเลยทีเดียว ถึงตอนนี้แม้ราสเบอร์รี่จะจ้องดูความผิดปกติทั้งหมดอยู่ ก็ได้แต่ยอมแพ้และยอมรับว่าชิงุเระไม่ใช่คนร้ายจริงๆ และพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง สวัสดีครับ